โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมก็มาอยู่ใน PVP โหมดใหม่นะครับก็วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการเปิดโหมดใหม่ครั้งแรกเพื่อนๆสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับนั่นก็คือศึกคัดสรรนะครับซึ่งโหมดนี้จะมีระยะเวลาอยู่ทั้งหมด2สัปดาห์ด้วยกันนะครับที่สำคัญโหมดนี้เนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนเล่นนะเพราะว่ารางวัลสุดท้ายนะครับถ้าเพื่อนๆสามารถชนะครบ15ครั้งมันจะได้เพชรอีก10เม็ดด้วยนะโดย15ครั้งตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นว่าเพื่อนๆจะต้องชนะต่อเนื่องนะครับขอแค่ชนะรวมให้ได้15ครั้งก็สามารถรับของรางวัลในหน้านี้ได้แล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดใครขยันนะครับก็อาจจะมาลงโหมดนี้ทีๆเพื่อมาลุ้นรางวัลชนะต่อเนื่องได้นะครับโดยรางวัลชนะต่อเนื่องอันนี้เนี่ยมันจะ reset ทุกครั้งที่เพื่อนๆเข้าเล่นใหม่นะและก่อนที่เราจะไปลุยกันนะครับผมก็ขอแทรกแจ้งปัญหาก่อนทางเพจนะครับเขามี Update เข้ามามันมีปัญหาเกี่ยวกับศึกคัดสรรบางส่วนอยู่นะครับ 1. เมื่อใช้ท่าไม้ตายที่มีเอฟเฟกต์แปลงร่างในศึกคัดสรรเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายจะไม่ปรับใช้ตามปกตินะครับอันนี้เนี่ยยังไม่แก้นะเพื่อนๆแล้วก็อย่างที่2นะครับปัญหารับรางวัลไม่ได้ในศึกคัดสรรนะครับตรงนี้วิธีแก้เบื้องต้นก็คือให้เพื่อนๆออกเกม login เข้ามาอีกครั้งนะครับจะสามารถรับได้นะส่วนอีก2อย่างเนี่ยจะไม่ใช่ศึกคัดสรรนะครับจะเป็นในส่วนของ set artifact มันไม่โชว์ข้อความนะครับในบางภาษาซึ่งภาษาไทยไม่น่าเป็นมั้งแล้วก็ปัญหาแพ็กเกจบางแพ็กเกจที่ไม่สามารถซื้อได้กับอัศวิน Return นะครับส่วนปัญหาที่แก้ไขเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับใครที่แบบเข้าเล่นตั้งแต่ตอนรีเซิร์ฟเนี่ยอาจจะพบเจอปัญหาเกมค้างในขณะที่เล่นศึกคัดสรรนะครับตอนนี้เนี่ยเขาแก้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเราก็มาลองดูโหมดนี้กันเลยดีกว่าก็สำหรับโหมดนี้นะครับอย่างที่ได้มีทำคลิปบอกไปคร่าวๆแล้วนะมันจะเป็นโหมดเท่าเทียมเพื่อนๆคือทุกคนเนี่ยจะต้องมาสุ่มตัวละครจาก line up ตรงนี้นะครับซึ่งจากที่ผมดูนะมันเหมือนย้อนยุคอะย้อนไปประมาณ 2-3 ปีก่อนได้เพื่อนๆเพราะตัวละครเนี่ยมีแต่ตัวละครที่ไม่ได้ใช้ในยุคนี้ทั้งหมดเลยนะครับโดยตัวที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับก็จะเป็นเหล่าตัวละคร festival นะครับอย่างเช่นเผ่าเทพอสูรเนี่ยโอ้โหมีทั้งเซลดิสมีทั้งพี่ดัตตินเป็ดนะรวมไปถึง melio ดัตลอดเวนด้วยนะครับก็ถ้ามาหลุดตัว Fest เหล่านี้มาเนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเลือกไว้ก่อนเลยนะส่วนเผ่ายักษ์นะครับต้องบอกว่าไม่ค่อยมีตัวไหนน่าสนใจเพื่อนๆแล้วก็เผ่ามนุษย์นะครับเผ่ามนุษย์เนี่ยตัว Fest ก็จะมีพี่บันนะครับแต่ตัวอื่นเนี่ยมันออกแนวเป็นตัวละคร support ซะเป็นส่วนมากนะแล้วก็ปากเขียวเนี่ยเป็นแค่ UR ด้วยนะครับไม่ใช่ LR นะแต่เผ่ามนุษย์มันก็ยังพอเล่นได้เพื่อนๆตัวละครดีๆมันก็ยังพอมีอยู่นะครับแต่ถ้าเทียบกับเทพอสูรเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดใครดวงดีแจ็คพอตได้เทพอสูรตึงๆมานะผมว่าน่าจะเล่นง่ายนะครับแล้วก็ในส่วนของเผ่าภูตนะครับเผ่าภูตต้องบอกว่าไม่ค่อยน่าสนใจเพื่อนๆตัวละครที่มาเนี่ยโอ้โหตกยุคหมดเลยนะครับแล้วก็ ตัวละคร LR เนี่ยก็ไม่มีสักตัวนะครับ ต่อมาเผ่านางฟ้าครับ เผ่านางฟ้าเนี่ยบอกเลยน่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเอาลงสนามนะครับ หรือเป็น support ก็น่าหยิบมาใช้นะ ไม่ว่าจะเป็น sariel แดงนะครับทามิเอล รวมไปถึง Elizabeth เฟสตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเผ่าไม่ระบุครับสำหรับไม่ระบุเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเผ่าที่น่าสนใจเพื่อนๆ เพราะตัวละครที่มาไม่ระบุเนี่ยตัว support มันค่อนข้างเยอะเพื่อนๆ แล้วประเด็นคือเป็น support ที่สามารถใช้ได้ในปัจจุบันด้วยนะ อีกทั้งตัวที่โดดเด่นเนี่ยน่าจะเป็นเบนิมารุมั้ง เพราะว่าเบนิมารุเนี่ยมันปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์แล้วด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะ นอกจากนี้ก็ยังมีทั้ง merlin นะครับโกเทอร์พวกนี้มีหมดเลยนะนานาชิโอ้โหครบเครื่องมากๆนะครับเผ่าไม่ระบุนะอ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูของจริงเลยดีกว่า ซึ่งตรงนี้บอกเลยนะ อันนี้ก็คือครั้งแรกของผมนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นแล้วมันจะ work หรือเปล่านะ เรียกได้ว่าอัดกันสดๆนะครับ ก็ไปเลยครับ มันจะให้เราเลือกอัศวินจนครบ 12 ครั้งนะครับ ซึ่งวิธีเลือกตัวละครนะ วิธีจัดทีมง่ายๆเลย เพื่อนๆต้องจินตนาการทีมในหัวคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าจะใช้ตัวอะไรเป็น 3 ตัวหลัก แล้วก็จะใช้ตัวไหนเป็น support ตำแหน่งที่ 4 หลังจากที่เลือกคร่าวๆได้แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็อย่าลืมเลือกตัวละครเผื่อที่จะเอาไว้ลิงก์ support แต่ละช่องแต่ละตำแหน่งด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยตัวที่ผมเลือกผมว่าจะเลือกจันโดล่าเพื่อนๆเพราะอย่างที่บอกไปนะ ผมว่าจันโดล่าเนี่ยโหดมากๆนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะเซลดิสก็มาไปสิครับ ส่วนอันนี้ โอ้โห ถ้าแบบนี้เนี่ยผมว่าผมอาจจะเลือกดัตนะ เพราะว่าดัตเนี่ยมันมีตัวลิง support ได้หลายตัวเพื่อนๆอันเนี้ยผมจะเลือกไปลิงนะครับ แล้วก็ แอบตึงนะเนี่ยหรือเอามามัดไปเซอร์ไพรส์ช็อต4ดี แต่วาเลนติจริงๆก็น่าสนใจนะ ผมเอา เอ้ยอันนี้ทำอะไรได้อะ Helbram ตีติดพิษนะครับ ถอน debuff คุ้มกัน debuff อุ้ยคุ้มกัน debuff อ๋อ พวกพ้องหนึ่งคน ส่วนท่าไม้ตายแช่แข็ง passive กากมากเลยอะเอามามัดแล้วกัน <laughs> เผื่อไว้เผื่อไว้มามัดนี่เอาไว้เผื่อไว้นะครับ โอ้ อันนี้ Elizabeth เหรอ โอ้โหเลเวล100ไงอันเนี้ย Elizabeth ฟ้า พี่ดัดเขียวเหรอเรามีดัดแดงไปแล้วอะ เรามีดัดแดงไปแล้วอะเอา Elizabeth เขียวแล้วกันเผื่อเอาไว้ลิง support นะครับ หรือทำทีมมนุษย์เผื่อไว้ เอ้ยจริงจริงเซลดิสก็เก่งนะ ผมว่าเอาไว้เลือกสลับได้อยู่เซลดิส ส่วนเดดเพียส sup ตำแหน่ง 4 ได้อยู่ครับตัวนี้ อุ้ย เอมิเลียก็มาเว้ยเอมิเลียเอาเผื่อไว้เพื่อนๆตัว CC นะครับโหดมาก อันนี้เหรอเอาใครดี เกียร์มอหรือ guild ทันเดอร์ดี จริงๆ guild ทันเดอร์ก็ได้อยู่นะ มัน sup ได้อยู่อะหรือ Elizabeth ฮอกอ๋อ ผมลืมดูเซตอุปกรณ์ด้วยเพื่อนๆ มันมีเซตอุปกรณ์บอกด้วยนะครับตรงเนี้ย โอ้โห อันนี้เซตดูดเลือดโคตรกากเลย Elizabeth Hawk ได้อยู่มั้ง โจมตีคีนะครับ ไหวไหมเนี่ย เผื่อทำทีมนางฟ้า แต่มีแต่ Elizabeth มันก็ไม่ได้ไงทีมนางฟ้า guild ทันเดอร์เหรอ guild ทันเดอร์แล้วกัน โอ้โห จะหมดแล้ว เอ้ย เอสโรซ่าว่ะ เอ้ย โอ้โหมัน speed ติดไฟปะ เผ่าเทพอสูรผมว่าผมครบแล้วเพื่อนๆนี่สิครับ เรียบร้อยเผ่าเทพอสูรนะ พี่บันคิงโดเอาโดแล้วกัน เลือกไม่ยากตอนนี้คอเราเนี่ยคือเทพอสูรแล้วเพื่อนๆส่วนตัวสุดท้ายนะครับเอาคิงแล้วกันค่าพลังเขาสูงสุดนะ 60,000 อ่ะโอเคเรียบร้อยครับหลังจากเลือกเสร็จนะครับเราก็มาจัดทีมกันเลย 250,000 ครับน่าจะได้เปิดก่อนนะเซตอุปกรณ์ไหนดูดิ โหเดี๋ยวนะเซลดิสเซตดูดเลือดมอนสปีดโอเคผมว่ามอนสปีดน่าจะเป็น damage หลักจานโดล่าผมก็โอเคอยู่นะ มาลุยเลยแล้วกัน ไม่พูดเยอะครับเจ็บคอ3 2 1ไปครับ มาแล้วโหเดี๋ยวเจอไม่ระบุเว้ยเดี๋ยวเขาเปิดก่อนเนาะ <laughs> What อ๋อข้างหลังผมอาจจะใส่เดดเพียสไง ไม่เป็นไรเราแพ้ได้3ทีนะโอเคตอนนี้ผมรู้แล้วว่าค่าพลังเฉลี่ยเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 260,000 นะ ถ้าไม่ถึงเนี่ยก็คือต่ำนะครับ โหแต่ว่าไมเนี่ยน่าจะโหดมากเตะตายเลยวะเนี่ย โอเคได้อยู่ครับ เอ้าอ๋อร่วมการ์ดเหรอ อันนี้เขาถอนได้ถ้าผมว่ารีบฆ่าก่อนดีกว่า ตายไหมอ่ะลองดูครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า damage มันเท่าไหร่นะตอนเนี้ย โอเคแรงอยู่แล้วมอนสปีดโอ้โหไม่ตายเว้ย ไม่เป็นไรจันโดล่าเราตอนนี้ตั้งท่าแล้วเพื่อนๆ เนี่ยมันฮิวได้ไงตัวเนี้ยปัญหาเราเลยเก็บไม่ได้ โอเคฮิวไม่แรงครับตาหน้าตายแน่นอน เคาน์เตอร์ไปดิจาโนล่าดูดเลือดเยอะด้วยผมใส่ไอ้นี่มา เซลดิส support นะครับไปมอนสปีด ulti มาแล้วด้วย ไปเลย ตายแน่นอน เราเน้นเป้าเดียวเก็บทีละตัวครับโอ้ยตายไปเนี่ย ติดขี้โอ้โหแอบลุ้น มา ulti มาแล้ว ถอนตั้งท่าทั้งหมดนะครับสร้าง damage แต่เดี๋ยวน่าจะต้องเล็งมิลิม โอเคมิลิมโคตรเจ็บ โอ้โหจาโนล่าโคตรโกงเพื่อนๆ <laughs> จาโนล่าโกงมากไปครับ แล้วประเด็นคือตั้งท่าเรามันขึ้นมือทุกรอบไงโคตรโกง อ่ะไปเลย มอนสปีด เรียบร้อย 400,000 ครับลาก่อน โอเคศัตรูยอมครับ และหลังจากที่เราเล่นจบหนึ่งตามันก็จะมีการ์ดวายนะครับมาให้เรา1ใบเพื่อนๆเราก็สามารถสุ่มเปลี่ยนอัศวินนะครับเปลี่ยนได้นะตรงนี้ก็เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนมาแล้วกัน ชึบมีไหมโหไม่มีอุ้ยแต่ว่ามีพี่บันเว้ย พี่บัน โหแต่พี่บันก็ไม่ได้ stat เวอร์อะไรนะแต่เอาบันมาไว้ก่อนแล้วกัน ทีมมนุษย์เราจะเล่นได้ไหมทีมมนุษย์แต่เอาบันมาก่อนอะบันยังไงก็น่าจะดีที่สุด โอเค เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะอ่ะโอเคก็แบบนี้ก็ยังดีสุดนะครับเราก็ลุยกันต่อเลยไปครับ มา เจอทีมมนุษย์อีกแล้วนะครับ โอ้โหค่าพลังเขาเยอะกันทุกคนเลยเว้ยค่าพลังเราโคตรน้อยอ่ะโอเคเขาป่าแดงได้อยู่ตัวแท้งผมมันสีฟ้าไงจันโดล่า โอ้โห buff ป่านี้ต้องโคตรแรงเนี่ยเดี๋ยวโคตร buff นี่มันทีมโคตร buff ป่า โอเคได้อยู่ครับได้อยู่ my god ก็เดี๋ยวผมจันโดล่านะครับแล้วก็ ระงับเอฟเฟกต์ไว้ก่อนแล้วกัน เล็งไข่กิลทันเดอร์แล้วกันกิลทันเดอร์น่าจะบางสุด การ์ดเราขึ้นดีครับ <laughs> จานโดล่าขึ้นมาตลอดเลย ไม่แรง โดนระงับเอฟเฟกต์ไปแล้วโดนไปดิ เดี๋ยวฮิวแรง ฮิวแรงกว่า damage ที่ได้รับนะ สวยพี่สวย โหแต่เจ็บอ่ะเนี่ย โอเคได้อยู่ครับได้อยู่ มาโอ้โหดูไฟไหม้เต็มหัว ไปก็เดี๋ยวผม เก็บ eastin ก่อนแล้วกันผมว่าน่าจะเก็บได้นะ ใช้แยกไปเลย โอ้โหเบาเว้ยตายปะเนี่ย เดี๋ยวไม่ตายทำไมมันเบาขนาดนี้ ไฟเขาเต็มหัวเลยนะเดี๋ยวสวยพี่สวยตาหน้า ulti มาครับ eastin ถ้าหวดมาผมว่า eastin ตายนะ โอ้โหแต่ buff นี่แม่ง buff นี่มัน ไม่เข้าเว้ย <laughs> จาโนล่าโกงเพื่อนๆถ้ามีมานี่เลือกก่อนเลยนะจริงๆตายไหมโอ้โหต้องฆ่าป่าก่อนอะ ป่ามันไอ้นี่มา อ่ะผมออินป่าเลยไป ผมว่าได้ ป่ามันก็ไม่ถึกเท่าไหร่หรอก เพตายไปเนี่ยไม่ตายงานเข้านะบอกเลย ไฟอะไรกันโอเคสวยพี่สวย มาครับ ulti หนึ่งหรือจะสู้ ulti สอง นี่เขาเป็นทีมโคตร buff ป่านะเพื่อนๆทีมนี่สร้างสรรค์มาก ไม่ตายหรอกมั้ง ไฟช็อตไปดีมาครับปิดเกม มากิลทันเดอร์ มันต้องอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ ไปเลยครับปิดเกม เรียบร้อย 350,000 โอเค สวยครับ อ่ะก็เวลาแพ้เนี่ยมันก็จะขึ้นกากบาทแบบนี้เพื่อนๆและถ้าเราแพ้ครบ3ครั้งเมื่อไหร่นะครับการต่อสู้ในรอบนั้นก็จะถือว่าจบลงนะแล้วเราก็จะได้รับของรางวัลตามจำนวนครั้งที่ชนะต่อเนื่องนะครับตรงนี้นะตรงนี้อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปรีวิว PVP โหมดใหม่วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ไปลองเล่นกันแล้วมีตัวละครอะไรเด็ดๆใช้แล้วโคตร work ยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะครับผมเนี่ยจะได้เอาไปลองใช้นะรวมไปถึงเพื่อนๆคนอื่นที่เข้ามาดูเขาก็อาจจะได้หยิบไปลองจะได้เพิ่มโอกาสในการชนะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
音に癒されてく奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ。